เฮ้ย มาแล้วเว้ยเฮียตี๋จัดให้อีกแล้ววันนี้ สุดยอดสปอร์ตฟลูแฟริ่ง ขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจวัยโจ ไปไหนใครก็มอง ไปไหนใครเห็นใครก็รักนะสาวเสวนี่กรี๊ดตลอดทาง S1000rr ABS Pro ปี 2018 ท่อ AR แท้มีแล้วสี tricolor ยอดฮิตแท้ๆ แฟริ่งแท้ๆ ยางหน้าหลังคอนตินะสภาพนี้ต้องบอกได้ว่านางฟ้าเลย สวยเลย quick shifter up down มีให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 19,000 โล โอ้โห เฮ้ย สภาพแบบนี้น้องๆ ป้ายแดงแบบนี้นะ น้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ เอาไปแค่นี้พอครับ 489,000 เท่านั้น ล่าสุดผมเห็นปี 16 ไป 519 แล้วนะ นี่ปี 18 ABS Pro นะ 489 นะ สนใจ 028352742 แอดบ้านเขียวมาเลย @TS Big Bike สวัสดีครับ